มาเบิ่งตัวแรกแล้วครับพี่น้อง
เปิดหัวมา
ครับ พี่น้องอันนี้อยากอัศจรรย์แน่ครับไอ้
ครับผม
<laughs> ไอ้ว่ายังได้ขอแบ่งจากฟาร์มใหญ่มาได้ครับไอ้
อืมนี่ครับ
ครับอันนี้เป็นลูกสาวท้องตีนโตครับไอ้
ปาด
แม่นครับอายุสองปีพอดีครับไอ้อันนี้เป็นลูกสาวบิ๊กอุทัยครับไอ้
ครับผม
ครับผมปัจจุบันอายุสิบเจ็ดเดือนครับผม
ปาดนี่ครับ
ครับอ่าเกิดจากแม่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครับไอ้อันนี้เป็นแม่ครับเป็นแม่สาวท้องแรกนะครับเด้อครับ อ่าอันนี้เจ้าของเก่าเพิ่นสมมังกรขาวไว้ครับไอ้อันนี้เป็นโคมแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อครับอันนี้เป็นชุดที่สองครับผม ครับอันนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ครับไอ้
ครับผม
ครับปัจจุบันปัจจุบันลูกเขาอายุเก้าเดือนกว่าแล้วพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับเสียเขาสิบเดือนแล้วครับพี่น้อง อ่าแม่เขากระท้องนี่ครับไอ้
โอ้
ครับแม่ท้องสองเดือนกว่าเด้อครับเด้อครับอันนี้เป็นซื้อสองในสามครับไอ้
อี พี ที่แปดสิบสองครับธนาพัฒน์ฟาร์มสำหรับทนายที่ตามหาควายไปเลี้ยงครับผม สวัสดีครับน้องครับ
ครับไอ้สวัสดีครับ ครับพี่น้องสวัสดีครับผมครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แปดสิบสองแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับ อี พี ที่แปดสิบสองแล้วครับ ครับไอ้อ่ามื้อนี้ก็คัดพิเศษคือเก่าครับ
ครับผม
คัดพิเศษอ่าเอาง่ายๆว่าเอาแต่ใส่ของงามใส่แม่บอกมาฝากพี่น้องเลยครับผมครับก็มีอยู่ สองสาม ตัวเลยพี่น้องเด้อครับอ่าก็มีแต่เด็ดๆแหละครับไอ้
ครับผม
ครับมาเบิ่งตัวแรกแล้วครับพี่น้อง
เปิดหัวมา
ครับ พี่น้องอันนี้อยากอัศจรรย์แน่ครับไอ้
ครับผม
<laughs> ไอ้ว่ายังได้ขอแบ่งจากฟาร์มใหญ่มาได้ครับไอ้
อืมนี่ครับ
ครับอันนี้เป็นลูกสาวท้องตีนโตครับไอ้
ปาด
แม่นครับอายุสองปีพอดีครับไอ้ ครับส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อครับกระบอกลบไปหนึ่งเส้นครับผมอ่ามีจุดเด่นครับไอ้คือเพิ่นฟันน้ำนมเต็มปากเลยครับพี่น้องครับฟันแท้ยังบ่มีจักคูเลยพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับผม
ครับฟันน้ำนมยังแน่นๆอยู่ครับไอ้ครับผม
แม่สาว
อ่าแม่นครับอันนี้แม่เขาสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสองพี่น้อง ครับเกิดจากแม่บุญตาครับไอ้สูงหนึ่งร้อยห้าสิบสองเลยพี่น้องเด้อ ครับอันนี้เป็นไอ้ลูกท้องตีนโตแท้เลยพี่น้องครับผม
ครับผมปาดนี่ครับเบื้องโครงสร้าง
ครับ อ่าจุดเด่นต่อมาสิได้เรื่องความอะไอ้ความหนาครับไอ้
สวยงาม ครับผม
หนาอ่างแล้วก็โค้งสร้างใหญ่เลยพี่น้องเด้อครับผม อ่าตัวนี้จะได้เรื่องไอ้ไงว่าจุดเด่นเขาจะมีหลายหม่องครับไอ้
ครับผม
ครับเพราะว่าอ่าเรากอเขาจะค่อนข้างดีพี่น้องดีเลยล่ะพี่น้อง <laughs> ครับ อันนี้ก็กราบขอบคุณไอ้อยู่ทางไกลได้เด้อทางอุทัยพุ่นล่ะครับไอ้
ครับผม
เพิ่นให้น้องมาแบ่ง <laughs> มาแบ่งปันพี่น้องผู้ที่ว่าอยากพัฒนาครับพี่น้อง
เบื้องหน้าตาเบื้องข่วงหางปาด
ครับ พี่น้องอันนี้ล่ำโตพี่น้องเลี่ยมโตเอาง่ายๆว่าร้อยคะแนนนี่ให้ร้อยสิบไปเลยไอ้
ลำโตเรียมโต ครับผม
<laughs> ให้เกินเลยครับไอ้งามแห้งอีหลีพี่น้อง ครับโครงสร้างใหญ่พี่น้องอัตลักษณ์นี่ บ่ต้องห่วงพี่น้องเดี๋ยวอาจจะออกมาเบื้องหน้าเขาจังไหนนะครับเด้อ
ครับ เบื้องหน้าตาแบบนี้
ครับพี่น้อง จุดเด่นพี่น้องตาแต้มบางไงครับพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องอาหน้าเขาเปิดดีได้พี่น้องเด้อครับกระบาลหัวใหญ่พี่น้องพุ่นนะ
หน้าตาสวย
เบิ่งบักพร้าวเบิ่งเล็บอ้าย
ครับหน้าตา เบื้องบักพร้าวครับแข้งขาใหญ่ดี
แม่พี่น้องแข้งขาใหญ่แห้งเลยพี่น้องเด้อ
แข้งขาใหญ่
เอาง่ายๆว่าเฮ็ดแม่บอกนี่บ่ผิดหวังเลยพี่น้อง
ครับ
พุ่นน่ะไอ้เบิ่งเล็บแข้งขา
ลำโต แข้งขาเกือบเล็บนะครับลำโต หนาอ้างดี
แม่นครับพุ่นน่ะ
โอ้นี่ครับเบิ่งเรียมโตเด้อ
พี่น้องบ่ผิดหวังพี่น้องตัวนี้ผมสิบอกเลยครับ <laughs> โดนๆมาเทื่อครับอ้าย
ครับผม
ครับเป็นสาวฟันน้ำนมเลยพี่น้องเด้อแบบฟันน้ำนมทะเลลนอยู่พี่น้อง
ครับผม
ครับ
สังเกตพวกหางว่าถ่ายงามพวกหางดี
ครับพี่น้องบ่แม่นบางหน้าตาได้เอาบักเวอร์ซะมันจังหน่วยใหญ่
ครับ <laughs> เอาเปิดราคาไว้
<laughs> ครับผม พี่น้องอ่าราคาก็ตามเนื้อผ้าแน่เลยพี่น้องเด้อครับของงามก็ธรรมดาครับราคาก็สูงแน่พี่น้อง
ครับผม
แต่ผมเชื่อว่าบ่บ่สูงพี่น้องกับกับราคาปัจจุบันนี้ครับพี่น้อง ครับราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับอ้าย
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
แม่นครับฝากพี่น้องพิจารณาในเด้อครับเด้อถือแพงกับพิจารณาเบิง
เงือกเบื้องใต้
ครับราคานี่ก็ต่อรองได้ครับพี่น้องครับผมอันนี้เป็นแม่ที่หนึ่งครับอ้ายครับผมเดี๋ยวอ้ายเบิ่งถ่ายจักหน่อยเนี่ยก่อนที่จากลาพี่น้อง
ครับผม นี่ครับยืนดี
ครับเพราะว่ามื้อนี้มีมื้อนี้มีหลายรายการแน่ ก็อาจสิเร็วแน่จักหน่อยพี่น้อง
เบื้องพ่วงหาง
พี่น้องเบิ่งท้ายเบิ่งหางพี่น้อง
พ่วงหาง ทำไมหางมา
<laughs> ครับตอนนี้บ่มีหมองติครับอ้ายเอาง่ายๆว่าคะแนนเต็มร้อยให้ร้อยสิบไปเลย
เบื้องหาง
ครับเอาพี่น้องสนใจก็โทรมาเบอร์เก้าพี่น้องศูนย์หกสี่ สี่ห้าหกสามเก้าหกศูนย์พี่น้องเด้อครับผมเอาตัวนี้เอาไว้สนิทได้เนาะครับผมขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ยถ่ายครับแค่ เอาชุดที่สองครับโคมแม่ลูก
ครับพี่น้องอันนี้เป็นโคมแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อครับอันนี้เป็นชุดที่สองครับผม ครับอันนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ครับอ้าย
ครับผม
ครับปัจจุบันปัจจุบันลูกเขาอายุเก้าเดือนกว่าแล้วพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับเสียเขาสิบเดือนแล้วครับพี่น้อง อ่าแม่เขากระทองนี่ครับอ้าย
โอ้
ครับแม่ทองสองเดือนกว่าเด้อครับเด้อครับอันนี้เป็นซื้อสองในสามครับอ้าย ครับผม
ที่เด็ดอีกแล้ว
แม่ครับอันนี้ซื้อสองในสามครับ ครับพี่น้องอันนี้สิได้เรื่องโครงสร้างของแม่ครับไอ้ แม่นี่ใหญ่แห้งเด้พี่น้องครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งลูกมันก่อน พี่น้องลูกสีท่อแม่เลยเด้พี่น้อง
ลูกสาว คาดเบิ่งลูกสาวเลยพี่น้อง
ครับพี่น้องอ่าลูกนี่สิได้เรื่องโครงสร้างดีครับไอ้ลูกนี่เป็นลูกบิ๊กอุทัยเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม อ่านี่แหละครับพี่น้องเป็นลูกตัวแม่พี่น้อง ครับลำตัวลูกนี่เอาง่ายๆว่าคือลำไอ้กระดูกใหญ่แห้งครับผม
ยาวดีเนาะ
ครับแม่ครับหน้าเขาเปิดดี
ใหญ่ยาวครับลูกเพิ่น
ครับผม อาจจะออกมาเบิ่งหน้าตาลูกนี่เลยจักหน่อย
นี่ครับ อันนี้แม่ลูกพูดหน้าตาลูกสาวเพิ่น
แม่ครับพุ่นนะนะ
เยี่ยมมีลายเยี่ยม
ครับหน้าตาลูกเด้อพี่น้องหน้าเขาเปิดดีครับลูกสีดอกเหล้าเด้อพี่น้องเด้อ
เยี่ยมพ่อบาดนี่ โอ้บอกให้ยิ้มก็ยิ้มไป
ครับ <laughs> ไอ้บัดนี้จังออกมาเบิ่งแม่ได้ได้เด้อครับ
นี่ครับเบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นบาด
เบิ่งหน้าตาแม่ไอ้อันนี้แม่สูงร้อยสี่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อ
เอา หมุนมาเบิ่งรอบทิศทางเพิ่นเลยตัวนี้
ครับ
นี่ครับเบิ่งพ่วงหางเบิ่งท้าย
แม่ครับแม่สูงร้อยสี่สิบหกครับผม
โอ้แม่สูงร้อยสี่สิบหกครับ
แม่ครับอ่าแม่เขาเป็นสายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อครับผม
นี่ครับแม่เพิ่น
อ่าแม่เขานี่สิเรื่องความหนาไอ้หนาอ่างใหญ่แล้วก็สูงนะพี่น้องเด้อ พุ่นนะ
นี่ครับเบิ่งโครงสร้างแม่
ไอ้เบิ่งคักๆแม่ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง
ใหญ่ยาวดีครับแม่เนียน
ครับเป็นตาเลี้ยงครับแม่เขาเด้อพี่น้องเด้อครับผม
แม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่นครับพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้อง
ในท้องอีกเอา
ในท้องอีกก็มีอีกเลยพี่น้องเด้อครับผม
เปิดราคาไว้
อ่าพี่น้องราคาก็ตามเนื้อผ้าอีกคือเก่าแล้วครับอ้าย
ครับผม
ครับอ่าถือแพงพี่น้องจะพิจารณาเด้อครับเด้อ
แม่บอกใหญ่
ครับราคาหกหมื่นเก้าพันครับอ้าย
เออนี่ครับแม่ลูกได้ทองอีก
แม่ในท้องอีกพี่น้องแม่มันใหญ่แห้งอีหลีเด้อครับพี่น้องพุ่นน่ะ
หกหมื่น เก้าพัน นี่ครับเบิ่งแม่ใหญ่ยาวดีเนาะ
แม่นใหญ่ยาวเอาพอจูลูกมาพี่เนี่ยเออมาหาแม่มันเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับเบิ่งถ่ายแม่ถ่ายลูกนะครับแม่ใหญ่ยาวดีครับ อันนี้ลูกเพิ่นครับ หกหมื่นเก้าพันบาท
แม่ครับพี่น้องต่อรองเลยเด้อครับอ้าย
ครับผม แม่บอกใจเลย
โอ้ยใหญ่แห้งพี่น้องพุ่นน่ะ
พูดครับแม่เพิ่น
สมัยตะกี้นะแต่แม่มันก็เป็นแสนเลยเด้อพี่น้องเบิ่งเนี่ยถ่วงหัวผมเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
พูดครับแม่เพิ่นใหญ่ยาวดีครับ
ครับ เอาไอ้เบิ่งหน้าตาแม่จักจักรอบเนี่ยครับก็สิจากลาพี่น้องครับผมอันนี้เป็นโคมที่สองเลยพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ
เบื้องหน้าตาหน้าเขา หน้าตาเบื้องเขาเบื้องหน้าตา
แม่นใหญ่พี่น้องใหญ่แห้งอีหลี <laughs> โอ้ยไอ้ตัวนี้ให้โอ้ยเอาง่ายๆว่าหาบ่มีพี่น้องครับ
ปากใหญ่แข้งขาเกือบเรียบดี กับแข้งขาใหญ่
แต่ว่าราคาก็ลดได้บ่หลายเลยพี่น้องเด้อครับผมสิเน้นทรงเลยครับพี่น้องครับผมพุ่นน่ะ
เรื่องโต
เอาพี่น้องสนใจก็โทรมาได้ครับเด้ออันนี้เป็นโคมที่สองครับผมพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆครับ
หลายอย่างอีหลายอย่าง
เออพ่อจุงลูกไปพุ่นนี่เออให้พี่น้องเขาเบิ่งลูกอีกจักรอบนี่เออ
เบิ่งลูกสาววันนี้จักหน่อยครับ
พี่น้องลูกว่านี่เป็นตัวแข้งขาไงพี่น้องเบิ่งเกือบเบิ่งเล็บมันเลยพี่น้อง
ดูครับ แข้งขาใหญ่ซ้ำแม่ละผมโอ้ย
แม่ครับพี่น้องลูกก็แม่สีซ้ำกันเลยพี่น้อง
เบิ่งขา ขาแข้งใหญ่
<laughs> ครับ เอาพี่น้องสนใจก็โทรมาได้ครับเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เอาแม่ที่สามครับผม
ครับพี่น้องอันนี้แม่ที่สามเลยพี่น้องครับอันนี้ก็กราบขอบคุณอ้ายครับผมทางไกลทางอุดรมาแล้วครับอ้าย
ครับผม
ครับที่แบ่งอ่าแม่เผือกเลยพี่น้องเด้อครับอ่าเป็นเผือกสายเลือดดีเนี่ยครับอ้าย
ครับผม
ครับตะกี้สมัยมันท่านในดังครับอ้ายเป็นลูกโก้เมืองเพชรนะครับเด้อ
ครับ
ครับเป็นลูกตั้งแต่สมัยโก้นะเป็นหนุ่มนะครับอ้าย
ครับ
ครับตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มน้อยไปแล้วครับอ่าอันนี้เป็นแม่ครับเป็นแม่สาวทองแรกนะครับเด้อครับ อ่าอันนี้เจ้าของเก่าคนสมมังกรขาวไว้ครับอ้าย
ครับผม
ครับผมกำลังได้อ่าจะเข้าสามรอบเลยพี่น้องเด้อ
อืม
ครับผมอ่าอันนี้อายุเขาอ่ามันจะสองปีสองปีสามเดือนแล้วครับอ้ายครับส่วนสูงร้อยสามสิบร้อยสามสิบเก้าบวกลบหนึ่งเส้นได้พี่น้องเด้อครับผม ครับอ่าพี่น้องอันนี้ก็แนะนำอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องกับผู้ที่เลี้ยงสายเผือกได้พี่น้องเด้อ
เรื่องพวกหางครับ
ครับอันนี้เป็นเผือกที่บ่มีกะเลยนะครับอ้าย
ครับผม
ครับเป็นเผือกสำลีเลยนะครับพี่น้องครับผม
เรื่องพวกหาง
แล้วก็จุดเด่นเขานี่โค้งสร้างใหญ่พี่น้อง ครับโค้งสร้างใหญ่แห้งเลยพี่น้องแล้วก็หนาอ่างเลยพี่น้องเด้อครับผมแข้งขาใหญ่ครับอ่าอาจจะออกมาเบิ่งหน้าตาจักหน่อยแน่ครับผม
เบื้องหางเบื้องหน้าตา
พี่น้องตัวนี้ผมแนะนำแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายสายเลือดดีเด้อพี่น้องครับสายเลือดดีแห้งเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
หน้าตาเพิ่น โอ้นิ่งดีเนาะ
แม่ครับนิ่งดีพี่น้องหน้าเขาเปิดดีพี่น้องครับผมขวัญดีนะพี่น้องเด้อครับมีขวัญสองทางดีพี่น้องครับ
ถูกหน้าตา
แมนอาจจะเบิ่งเอ่อเบิ่งแข้งเบิ่งขานะครับอ้าย
เงือบแข้งขาบักพร้าวเกือบเล็บ พวกหางขาแข็งเนาะ
แม่นอ้ายคือเอาง่ายๆว่าตัวนี้นี่
เรื่องพวกหาง
งามแห้งพี่น้องกับสายเผือกเด้อพี่น้องเด้อ
สังเกตพวกหาง
อ่าพี่น้องที่เพิ่นเลี้ยงสายเผือกเพิ่นสิฮู้ดีครับว่าอ่า โครงสร้างครับอัตลักษณ์สีเสือเขาจะเป็นจังไดครับเล็บเล็บครับผม ปะนะ
เบิ่งพวกหางครับป้าด พวกหางเบิ่งถ่าย
แม่นพี่น้อง
อ้าวเปิดราคาไว้
อ่าพี่น้องตัวนี้ราคากะแบ่งปันพี่น้องคือเก่านะครับเด้อครับอันนี้เป็นราคาแบ่งปันพี่น้องอ่าเกษตรกรที่เอาไปเลี้ยงเอาไปพัฒนาครับอ้าย
ครับผม
อ่าราคาเปิด สี่หมื่นหกพัน ครับอ้าย
สี่หมื่นหกพันบาท
แม่นครับ สี่หมื่นหกพัน นี่ให้พี่น้องต่อรองไหนได้พี่น้องเด้อครับ
ครับลำโตโอ้
พูดนะ อ้ายตัวนี้บ่ธรรมดาครับอ้ายผมแนะนำพี่น้องอีกตัวหนึ่งแล้วครับเด้อว่า ว่าสายเผือกที่สมบูรณ์แบบครับมันจะหายากอยู่พี่น้องซุมื้อนี้
ครับผม
ครับส่วนมากจะมีแต่อยู่ฟาร์มใหญ่พี่น้องราคาก็สูงพี่น้อง
ครับ
ครับอันนี้ราคาเกษตรกรพี่น้องจับต้องได้เด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองได้พี่น้องเด้อครับผมอันนี้เป็นตัวที่อะไรที่ไหน
ตัวที่สามครับผม
อ่าตัวที่สามเลยพี่น้องครับผมสำหรับตัวนี้เอาไว้สนิทนะพี่น้องเนาะครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เอาแม่ที่สี่ครับผม
ครับพี่น้องอันนี้แม่ที่สี่นะครับพี่น้องครับอ่าสำหรับพี่น้องท่านใดที่เพิ่นอ่าตามหาสายอุทัยครับไอ้
ครับผม
ครับพี่น้องอ่าตัวนี้มากเลยนะครับพี่น้องเด้อครับช่วงนี้มันหายากๆเนี่ยแหละครับไอ้
ครับผม
ครับอ่าจะจะบ่ค่อยได้มาไอ้ถ่ายคลิปให้พี่น้องนะครับเด้อเป็นเป็นแม่สาวสายอุทัยพี่น้อง ครับโดนๆเสียมาเทื่อพี่น้อง
ครับผม
ครับอันนี้เป็นลูกสาวบิ๊กอุทัยครับไอ้
ครับผม
ครับผมปัจจุบันอายุสิบเจ็ดเดือนครับผม
ปาดนี่ครับ
ครับอ่าเกิดจากแม่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครับไอ้
ครับผม
ครับผม อ่าตัวนี้ได้พี่น้องเด้อจุดเด่นเขาพี่น้องคือเก่าครับพี่น้องเขาข้อดีพี่น้องเออเรื่องบอกส้นสูงพี่น้องนะครับ
ครับผม
อ่าสูงหนึ่งร้อยสามสิบสองนะพี่น้องเด้อครับ ตัวนี้สูงหนึ่งร้อยสามสิบสองพี่น้องครับจุดเด่นครับผมการเข่าข้อพี่น้องแล้วก็กระดูกโครงสร้างหนาพี่น้อง
นี่
ครับไอ้เบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งเล็บไปเนี่ยครับ <laughs> แมนพี่น้องเล็บมันนี่งามแห้งอีหลีพี่น้องสายอุทัยนี่มันมันจะมันจะเบิ้งว่ายากครับไอ้เล็บนี่จิกดีแห้งพี่น้อง
แข้งขาใหญ่ พูดครับเบิ่งเล็บเบิ่งหยังมัน
แมน พูดนะ ครับ
โครงสร้างเนื้อหนังดี
เนื้อหนังดีพี่น้องแล้วก็มีจุดขายอีกตัวนึงคือหน้าเขาพี่น้องครับเป็นหน้าเขาเปิดสวยพี่น้อง อ่าหน้าเขานี่จะหายากครับไอ้หน้าเขาส่งนี่ครับพี่น้องพูดนะ
นี่ครับเอาได้เบิ่งหน้าเขาครับครับนี่ครับ
แมนพูดนะพี่น้อง หน้าเขาจะหายากเลยพี่น้องเด้อหน้าเขาคือว่าหน้าเขาส่งอ่าเป็นส่งอาจจะออกกลับหลังเป็นเป็นส่งสายคือจังสายเจ้าใหม่เด้อพี่น้องเด้อครับ
พูดหน้าตา ครับผมอืม
พูดนะ
ข้อขาแข็งแล้วข้อ
แม่พี่น้องมันจะเข่าข้อดีพี่น้องเลี่ยมโตนี่ผมยกเห็นเลยครับพี่น้องว่า เลี่ยมโตดีแห้งพี่น้องครับผม
นี่ครับเบื้องพ่วงหางช่วงท้ายมัน
ครับกระดูกโครงสร้างดีพี่น้อง
ครับเบื้องโดยรวม เอาเปิดราคาไว้
อ่าพี่น้องอันนี้ก็ตามเนื้อผ้าอีกคือเก่าได้อพี่น้องเด้อครับอันนี้เป็นแม่สาวพี่น้องอนาคตไกลๆพี่น้อง
ครับผม
อ่าสามหมื่นเก้าพันบาทครับไอ้
สามหมื่นเก้าพันบาท
แม่นครับพี่น้องอ่าสนใจกับต่อรองได้พี่น้องเด้อครับไอ้บ่เบิ่งหน้าตาอีกแน่พุ่นเด้
เบิ่งน้ำกันครับ
ไอ้บ่ธรรมดาเด้ครับพี่น้องพุ่นน่ะ ครับหน้าเขาเปิดดีพี่น้องขวัญเขินอัตลักษณ์ชัดเจนเด้พี่น้องเด้อครับ
นี่หน้าตา เบิ่งปากเบิ่งแข้งขา
แม่นไอ้เบิ่งบักพร้าวเบิ่งเล็บเนี่ยก่อนที่จากลาพี่น้องพุ่นน่ะ
แข้งขาใหญ่
อู้อ้ายบ่ธรรมดาเลยตัวนี้
ปูน
แม่ครับพี่น้องเป็นตาพัฒนาเป็นตาเลี้ยงเลยพี่น้องเด้อตัวนี้
ปูนครับเนื้อหนัง
อ่าอ้อมให้พี่น้องเขาเบิ่งท้ายนี่ล่ะเออ
ปูนพวกหางช่วงท้ายครับผม
อ้ายเบิ่งเงาหางเบิ่งพ่วงหางครับ
ปาดนี่ครับ
<laughs> พี่น้องมันงามอีดีผมจังเอามาเลยพี่น้องเด้อมาไกลไกลพี่น้องหกร้อยเจ็ดร้อยโลก็เอามาพี่น้อง
ปูน
อย่างไว้เอามาฝากพี่น้อง <laughs> ครับเอาพี่น้องสนใจก็โทรมานะครับเด้อครับผมอ่าตัวนี้กับตัวสุดท้ายได้เนาะ
ครับผม
ครับผมอ่าฝากพี่น้องไว้สำนี้ได้อพี่น้องเนาะอ่าครับอ้ายคลิปที่ผ่านๆมาพี่น้องก็ให้การตอบรับดีได้อพี่น้องเด้อครับเบิร์ดสุคลิปครับอ้าย
ครับผม
เอาไงว่าหามาให้พี่น้องบ่ทันครับผม
ครับผม
ครับเอามาตัวใดก็บ่ยั่งเนาะพี่น้องครับอ่าครับผมอ่าบ้านก็อยู่บ้านบ่อหวายได้อพี่น้องเด้อครับตำบลกระโสบอำเภอเมืองจังหวัดอุบลเฮานี่แหละครับพี่น้องครับอ่าเบอร์โทรกับเบอร์ศูนย์หกสี่ สี่ห้าหก สามเก้าหกศูนย์พี่น้องครับเบอร์เก่าเด้อพี่น้องเด้ออันคันโทรมาว่าติดคืออาจจะติดสายให้พี่น้องโทรย้ำอีกนิดนะครับเด้อเพราะว่าถ้าถ้าผมถ่ายคลิปเอาไงว่าคนโทรหาหลายอ้าย
ครับผม
อันนี้ก็บ่ได้คุยหรอกพี่น้องอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยพี่น้องเด้อครับมันจะติดสายพี่น้อง
ต้องโทษเรื่อยๆเนาะ
ก็โทรมาสองเทียสามเทียก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
โทรมายามได้ดู
ครับ อ่ากะซื้อขายแล้วก็ย้ำคือมีการแลกเปลี่ยนเพิ่มเข้ามาได้อพี่น้องเด้อครับหมายถึงว่าพี่น้องอาจจะมีควายผู้หรือว่าควายที่บ่ได้พัฒนาพี่น้องเอามาเปลี่ยนกับธนาคารฟาร์มได้เลยครับพี่น้องครับอ่าราคาอาจจะห่างกันมากหน่อยส่ำใดก็มีการเติมเพิ่มกับพี่เราปกติหน่อยเนาะครับผมเอาพี่น้องสนใจก็โทรมาได้ครับเด้อครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับผม
ครับผม